แม่บ้านBangkok เช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟถ้วยเก่ากับวันเบาๆเราเริ่มเรื่องราว เสียงรถในกรงยังวุ่นวายไป แต่ใจฉันยังนิ่งไว้เพราะมีโลกของฉันทางนี้ เปิดกล่องแล้วเดินไป เรื่องราวที่อยู่ข้างในบ้านเล็กๆแต่ใจใหญ่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง แม่บ้านBangkokโลกของฉันมันมีอะไรให้รัก ทุกมุมเล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอได้เห็น แม่บ้านBangkokชีวิตไม่ธรรมดาแต่พิเศษ ตามมาเธอมาเดินด้วยกันผ่านวันและคืนกับแม่บ้าน
ถุงเท่าไหร่พี่ หนูเอาปลาทูหนึ่ง แล้วก็ปลาร้าหนึ่งอะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านBangkokค่ะ วันนี้เราเจอกันสายๆ ก็ยังเช้าอยู่นะ ยังไม่สายนะคะ เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีเนาะ แม่บ้านไปตลาดตั้งแต่เช้านะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้างจากตลาดวัดหนองแขมเนาะ เมื่อเช้าก็ไปตักบาตรเรียบร้อยนะคะ ออกจากบ้านก็ประมาณอีก สิบห้า นาที หกโมงเช้าเนาะ เพราะว่าวันอาทิตย์ถ้าเราไปสายนะคะ ก็ไม่มีที่จอดรถนะ เมื่อเช้านี้พอดีเราเข้าไปในลานจอดก็มีรถออกพอดี โชคดีมากๆเลย อันนี้แม่บ้านแวะทานก๋วยเตี๋ยวเจ้าประจำมาแล้วเนาะ แล้วก็อ๋อหลุดเลย ซื้อชาเย็น ชาเย็นป้านะคะ ที่ซื้อประจำนะ ยี่สิบบาทค่ะเพื่อนโจ๊กหมูอย่างเดียวให้สามีนะคะ สามสิบบาท อันนี้เขายังไม่ทอดมันนะ ทอดมันยังไม่ได้ลงกระทะนะคะ ก็เลยเอาพะแนงหมูเข้ามานะ พะแนงหมูกับขนมจีนเนาะ เพราะว่าเรามีแกงเขียวหวานเหลืออยู่นิดนึงนะคะ ชุดนี้ หกสิบห้า บาทค่ะ ขนมจีน สิบห้า บาท แล้วก็แกงพะแนง ห้าสิบ บาทนะคะ แม่บ้านได้น้ำพริกมากินค่ะ อันนี้ผักสดถุงละสิบบาท อันนี้น้ำพริกปลาทูนะคะ อันนี้มีใส่ปลาร้ากับไม่ใส่ปลาร้านะ อันนี้น่าจะใส่ปลาร้านะคะ อันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะ น้ำพริกปลาทูถูป้าเขาตำสดๆตรงนั้นนะคะเพื่อน วันนี้เราได้ปลาทูสดมาค่ะ เจ้านี้จะเทียบราคาเนี่ย จะตัวเล็กกว่าเจ้าอื่นนิดนึงนะคะ แต่ว่าปลาทูเขามาจากแม่กลองค่ะ ปลาทูสดมากๆ อันนี้เข่งละห้าสิบนะ ตอนแรกจะเอามาเข่งเดียวกลัวไม่พอกินนะคะ สี่คน จะทำปลาราดพริกค่ะ เลยเอามาสองเข่งเลย สองเข่งก็ร้อยหนึ่งนะคะ สดๆค่ะ หอมมากๆ อันนี้เดี๋ยวต้องแช่เย็นไว้ก่อน ตอนเย็นค่อยทำนะคะ ได้ปลากระพงมาค่ะเพื่อนๆ ปลากระพงตัวใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราล้างอีกทีเนาะ อันนี้ให้เขาทำมาเราว่าจะนึ่งมะนาวนะคะ นี่ ตัวเบ้อเลยค่ะเพื่อน เดี๋ยวค่อยดูตอนที่เราล้างอีกทีแล้วกันเนาะ ร้อยสามสิบบาทค่ะ ถ้าตัวเล็กกว่านี้ แล้วเขาไม่ ไม่ทำให้นะ ก็ประมาณร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้คะน้าฮ่องกงค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะเอามาทำเป็น อ่า อาจจะผัดเนาะ ไม่งั้นก็มาใส่ราดหน้าค่ะเพื่อนๆ เรามีเส้นใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ได้ไก่มานะคะ ขาไก่ค่ะ ตีนไก่เนาะ อันนี้จะเอามาใส่แกงเขียวหวานที่ยังมีอยู่นะคะ น้ำแกงยังเหลืออยู่ แล้วก็อันนี้เป็นปีกเต็มนะคะเพื่อนๆ ปีกเต็มกับสะโพกนะคะ ปีกเต็มกับสะโพกสองสะโพกเนาะ หมดนี่ร้อยห้าสิบนะ ค่ะ นี่ก็เป็นของที่เราซื้อมาในวันนี้เนาะ เท้าไก่นี่แม่บ้านจะเอาไปต้มให้เปื่อยก่อนนะคะ แล้วค่อยไปใส่ในน้ำแกงเขียวหวานที่เราเหลืออยู่เนาะ ก็เดี๋ยวใส่ซุปก้อนลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำพอท่วมเนาะ แล้วเราก็เอาไปตุ๋นค่ะเพื่อนๆไฟอ่อนๆนะ ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ นี้เป็นเท้าไก่ที่เราต้มเปื่อยแล้วนะคะเพื่อนๆสรุปคือแม่บ้านต้มประมาณชั่วโมงกว่านะ น้ำอันนี้เราไว้เป็นน้ำซุปได้นะคะ เป็นน้ำซุปไก่เนาะ นี่ก็เป็นแกงเขียวหวานที่เหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวแม่บ้านจะตั้งไฟนะคะ ตักเอาเฉพาะตีนไก่เนาะ อาจจะน้ำซุปนิดหน่อย แม่บ้านชอบแทะค่ะ มันอร่อยดีแกงเขียวหวานของเราเข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ ใส่หมดเลยแล้วกันเนาะเปื่อยกำลังดีเพียงแต่ว่าเราอยากให้น้ำแกงเขียวหวานมันซึม ตั้ง ตั้งให้เดือด ก็ชิมรสอีกทีเนาะ
แม่บ้านBangkok ตื่นเช้ามาพร้อมแสงแดดบางเบากาแฟถ้วยเก่ากับวันเบาๆเราเริ่มเรื่องราว เสียงรถในกรุงยังวุ่นวายไป แต่ใจฉันยังนิ่งไว้เพราะมีโลกของฉันทางนี้ เปิดกล่องแล้วเดินไป เรื่องราวที่อยู่ข้างในบ้านเล็กๆแต่ใจใหญ่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง แม่บ้านBangkokโลกของฉันมันมีอะไรให้รัก ทุกมุมเล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอได้เห็น แม่บ้านBangkokชีวิตไม่ธรรมดาแต่พิเศษ ตามมาเธอมาเดินด้วยกันผ่านวันและคืนกับแม่บ้านBangkok จะพาทุกคืนทำครัวยังเบิกบานเรื่องราวประจำวันมันสวยงามถ้าเรามองผ่านใจ เสียงหัวเราะกับแมวข้างบ้านเด็กสนเส้นวิ่งผ่านฉันยิ้มให้ได้ทุกที ไม่ต้องมีชีวิตหรูแค่มีใจทุกก้าวเดิน บันทึกไว้ด้วยความเพลิดเพลินเช้าไปให้โลกได้รู้ อืมอืม แม่บ้านBangkokโลกของฉันมันมีอะไรให้รัก ทุกมุมเล็กๆที่ใครไม่ทักฉันจะเก็บไว้ให้เธอได้เห็น แม่บ้านบาง